มา เฮ้ยมันขโมยไม้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอา มันขโมย <laughs> ไม่มันขโมยไม้แล้ว สำหรับเกมนี้นะฮะก็ถือว่าเป็นต้นฉบับของเกมหยอดเหรียญละกันผมเรียกอย่างนี้ละกันนะฮะมันเป็นเกมแนว Tower Defense นะฮะที่ให้เราผู้เล่นนะฮะสร้างฐานโดยการเก็บเหรียญแล้วก็เอาไปหยอดตาม Objective ต่างๆนะฮะเพื่อป้องกันฐานของเราเองนะฮะ เอาละ เริ่มต้นโดยตัวเกมก็จะสอนให้เรา สร้างเมืองของเราเองก่อนนะแล้วก็จะเป็นการ recruit เหมือนกับว่า ให้ ชาวบ้านนะ จะไม่เรียกว่าชาวบ้านเลยน่าจะเป็น homeless ละกันเป็น homeless เนี่ยเข้ามา เป็นชาวบ้านก่อนแล้วก็ค่อยมาเป็นมีอาชีพนะโอเคเมื่อกี้เป็นแบบ archer อันนี้น่าจะเป็น building นะเป็นแบบว่าสายสร้างอะไรอย่างนี้ โอเคจะให้เราสร้างน่าจะเป็น barrack นะฮะหรือจะเป็น รั้วนั่นเองนะ อันนี้น่าจะเป็นการ ให้ตัดต้นไม้นะเพื่อที่จะเคลียร์พื้นที่แล้วก็จะได้ มีพื้นที่ให้เราแบบ ใช้สอยมากขึ้นกว่าเดิมนะฮะ อ๋อ archer ของเราแล้วมาล่าสัตว์โอ้ ไม่เป็นไรนะเจ้า raccoon โอ้แล้วตรงนี้มี เป็น homeless จริงๆด้วย โอเคเราทิ้งเงินไปจะได้อ๋อมี2คนนะ โอเคตอนนี้เดี๋ยวกลับบ้านเราไปละตรงนี้มีอะไร อ๋อน่าจะเป็นแนวโอมาพยศ เป็นแนวแบบบ้านพักคนงานหรืออะไรสักอย่างนะอยู่ตรงนั้น จริงๆด้วยมันจะให้น้องม้ากินหญ้าแล้วมันจะวิ่งได้นะวิ่งได้ละ โอเคได้คนมาเพิ่มอันนี้เขาอยากให้เราสร้าง archer เพิ่มนะ ยิงแม่นๆหน่อยดิพ่อหนุ่ม3 ดอกแล้วเอาแล้วยิงโดนแล้วก็ หนีไปสักมีเงินแล้วมีเงินแล้ว โอเคเราต้องการแค่1 บาทนะครับเพื่อที่จะไป บิวรั้วตรงนั้นนั่นเองนะครับ คือเหมือนกับว่าตรงนี้เนี่ยถ้าเราตัดต้นไม้แล้วมันมีพื้นที่โล่งๆเยอะนะฮะพื้นที่แบบเป็นหญ้าขึ้นแบบเนี้ยมันจะมีพวกแรคคูนพวกสัตว์อะไรอย่างเงี้ยเพิ่มขึ้นนะ จากที่ผมลองศึกษามานะทำให้เรามีพื้นที่ในการ ทำฟาร์มมากขึ้นซึ่งไอตัว homeless เนี่ยเราต้องแวะมาหาเขาเรื่อยๆนะ เพื่อจะ ดึงเขากลับไปนั่นเองครับ แต่ตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราเว้นไว้ก่อนนะเพราะว่ารู้สึกว่า ถ้าเราพังตรงนี้ไปเนี่ย homeless ตรงนี้ก็จะพังไปด้วยแล้วเราก็จะ ไม่มี ประชากรเพิ่มนะ ตรงนี้มีเงินนะ เดี๋ยวค่อยไปอีกดีกว่ารอให้แบบ เช้าอรุณรุ่งมาก่อนแล้วค่อยไปนะครับดูเอฟเฟกต์น้ำเขาสวยมากเลยอ่ะเขาทำดีนะ เดี๋ยวเราอันนี้ save ไปก่อนรีบกลับมา เจ้า archer โอ้โหเงินเยอะมากแต่รู้สึกว่ากลางคืนแล้วเราต้องแอบนะ แต่โอ้โหเราไม้แค่นี้ จะกันอยู่ไหมเนี่ย ตรงนี้เราสร้างได้นะ อ่ะขยายบ้านเลยแล้วกันยังไม่แน่ใจว่าได้อะไรบ้างนะตรงนี้ มาแล้วเอเลี่ยน อุ๊ย archer เราน้อยอ่ะ ขอ archer อีกคนนึงได้ไหมอ๋อเรียบร้อย น่าจะมาแค่นี้นะวันแรก หมดแล้วเดี๋ยวกินหญ้าแหละเราไปสำรวจระยะทางไกลกันก่อนแล้วเดี๋ยว ค่อยกลับมาอัปเกรดบ้านเราสำรวจเข้าไปในป่าลึกโอ้โหแล้วดู เหมือนบรรยากาศมันจะเปลี่ยนไปตามที่เรายิ่งเข้ามาในป่าลึกแล้วเรามองไม่เห็นอะไรเนาะ หลายๆ เจ้านะเอาไปทำแต่โอ้โหอันนี้น่าจะเป็น ท่าเรือนะแล้วก็เป็นไอ้พวกเอเลี่ยนมันออกมาจากตรงนี้แต่ไม่รู้เมื่อกี้มันจะออกมาหรือเปล่า <laughs> กลับก่อนดีกว่า โอเคตรงนี้นะชาวบ้านจะเกิดเลยโอ้แต่พระอาทิตย์ใกล้ตกแล้วฮะ คิดว่าตรงนี้มีคนนึงไปอยู่กับเรา เราจะดูแลแต่ว่าเวลาน่าจะพอนะผมคิดว่า เราจะ เขาเรียกอะไร ทำรั้วบ้านให้เราแข็งแกร่งขึ้น ขอบคุณมากพ่อหนุ่มต้องให้เงินเขาไหมโอเค ให้เงินเขาไปเดี๋ยวเขาจะไป หารายได้มาให้เรา วันละครั้ง โอเค แล้วเดี๋ยวเราขยับมาทางซ้ายแล้วกัน โอเคอุ้ยโอ้โหผมเยอะไปแล้วว่ะมันมืดแล้วอะ แล้วเรามีช่างแค่3คนทันไหมเนี่ยพระอาทิตย์ตกแล้วรีบกลับบ้านเร็วๆไอ้หนุ่ม โอ้โห จะมาไหมหนุ่มโอ้วันนี้เหมือนจะเงียบนะ โอ้มาครับมากี่ตัว2ตัว ไอ้หนุ่ม headshot โอเคโอ้มาทางซ้ายอีก เฮ้ย โอเคครับ เกือบรอดนะเดี๋ยวคืนนี้แหละเราเงินเราเยอะเราจะอัปเกรดบ้านไปเลยนะ โอเค อ๋อแล้วเราจะได้รั้วฟรีด้วยนะ ภารกิจวันนี้เราจะแวะมาที่นี่ homeless 2 เท ตรงนี้เนี่ย เราคิดว่าเราจะอยู่ตรงนี้อีกนานเลยเราจะไม่ตัดต้นไม้นั้นเดี๋ยวบ้านนั้นพังนะแล้วก็ตรงนี้เราก็จะไม่ทำรั้วด้วยเพราะเดี๋ยวมันจะกินพื้นที่หญ้าตรงนี้นะฮะทำให้ไอ้เจ้าตัวแรคคูนมันไม่เกิด นะตรงนี้ ต้องมีหินก่อนเราถึงจะทำเป็นที่มันแข็งแกร่งกว่านี้ได้นะฮะ ตรงนี้มีเงินเราก็ ทำลายเจ้าต้นพวกนี้ไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาเก็บเงินทีหลังเผลอหลับได้เลยนะคุณผู้ชมเกมนี้ <laughs> ถือว่าเป็นเกมที่โอ้โหตกใจ อ๋อเราช่วยชีวิตเขาได้นะรู้สึกเหมือนจะเป็นกิฟฟอน สะดุ้งเลยนึกว่าโอ้โหขนลุกเลย นึกว่าตัวอะไรมันลงมาโจมตีเราอะตรงนี้มันซากเรือ น่าจะซ่อมได้นะเจ้าเรือนี้ กี่โมงแล้วโอ้ยแต่เย็นแล้วนะ กลับดีไหมเนี่ย ผมกลับก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาแล้วเรายิงยาวเลย มันจะมืดแล้ว เจอหญ้าแล้วเอ้ยห่านดินกินหญ้า ห่านฟ้ากินยุงครับ อย่าพังนะขอร้อง ตรงนี้มากันอีกแล้ว โอเค ทางขวาเราน่าจะปลอดภัยแล้วเพราะว่าเรามี tower ให้เรานะตรงนี้จะสร้างดีไหมหรือยังไม่สร้างมันเสียคนไง คิดว่ายังไม่สร้างดีกว่านะ จะมาไหม เราเดินมาดูโอ้มาแล้วมาแล้วไอ้หนุ่ม archer 3คน กับ monster 3ตัวมันเพิ่มวันละตัวปะเนี่ย โอเคทางขวายังอยู่ดีฮะไม่เป็นไรเพราะว่าเรามี archer ไงเดี๋ยวตรงนี้เราทิ้งให้ homeless อีกบาทหนึ่งคิดว่าเกิดแล้วเขาน่าจะเก็บเหรียญเราได้แล้วก็กลับมา ได้อยู่เนี่ย ขึ้นไปเลยแล้วกัน ขึ้นไปได้แล้ววะ ไม่รู้เหมือนกันนะเพราะว่าตังเรามันล้นอะ อ๋อ มีคนออกมาตรงนี้ เดี๋ยวเราไปสำรวจกันต่อทางซ้ายนะ เจ้ากิฟฟอนนะครับ แล้วตรงนี้เรือด้วยถ้าเอามาถึงนี้เราก็จะซ่อมเรือได้นะครับ โอ้ เอาละครับคุณผู้ชม เราเจอ เป็นนักธนู ตรงนี้นะอุ้ยมีทองด้วย เงินเราจะเต็ม หรือว่าเรามันจะเอาอะไรจากเราวะเนี่ย วิ่งได้เปล่าไม่นะ อุ้ยมันมืดแล้วเราเดินมาไกลเกิน โอ้ my god แล้วพระอาทิตย์แดงแจ๋ หรือว่ามันเป็นคืนเดือนหงายวะ แล้ว homeless เราจะถึงบ้านไหมเนี่ยหนุ่ม ช่วยเหลือโอ้ตรงนี้ซ่อมได้แต่ว่ามันอันตรายนะ ถ้ากดซ่อมลูกน้องเราต้อง มาทำงานตรงนี้แล้วโดน monster กินแน่ๆนะ โอ้ เอ๊ะแต่มันเหมือนกับว่าเราฝากเงินได้นะโอ้เงิน เราฝากเงินได้นะ หมดเลย และเดี๋ยวเราจะเอาเงินทั้งหมดของเราเนี่ยมาทำลายตรงนี้เตรียมที่จะไปถึงเรือให้ได้นะเพราะว่า เกมนี้นะมันจะมีหลายเกาะที่เราจะต้องไปสำรวจฮะแต่ละเกาะมันก็จะมี เรียกว่าเป็น buff มั่งหรือจะเป็นความสามารถพิเศษต่างๆนะฮะให้เรานะครับนี่เดี๋ยวเรา ทำภารกิจขยายบ้านก่อนแล้วกันนะฮะ สิ่งที่เราอยากจะไปให้ถึงเลยคือเจ้าดินตรงนี้ถ้าเราถึงดินนี้เราจะได้พื้นที่ไกลขึ้นนะ ตรงนี้ โอเค ตรงนี้รู้สึกว่ามันจะเอาไว้ทำนานะ เราจ่ายไว้ก่อนนะ ทำนานั่นไงเพาะปลูกได้ด้วยแล้วเงินเราเหลือใส่เลยดีไหม ใส่ไปเลยครับ โอเค แล้วเดี๋ยวตรงนี้ เราเอา archer มาเฝ้าตรงนี้เลยฮะ ถึงไหม ไม่ถึงครับหรือถึง ไหมถึงครับโอเค ลองวัดดวงกันดู ว่าครั้งที่แล้วมันเกือบครึ่งวันนะกว่ามันจะเดินมาถึงแล้วเฮ้ยวางเงินไว้ก่อน เอาเงินไปเลย เอ้ยมันฉก โดนฉกเงินเกือบหมดพี่น้อง ประมาทเลินเล่อฮะเมื่อกี้ประมาทไปนิดนึงแต่ว่าไม่เป็นไรเราต้องการขยายบ้านนะ นี่ไง เราดูได้ว่า แมปเราตรงนี้มีไม้มีเพชรศูนย์มีประตูหนึ่งเพราะเราไปเจอแล้ว นะแล้วก็มีรูป archer ด้วยเมื่อกี้น่าจะเป็นการ buff ให้ archer ของเราโหดมากขึ้นเดี๋ยวเราขอเบิกเงินนิดหน่อยได้ไหม เราจะเบิกเอาไม่ต้องรอไม่ต้องรอเดี๋ยวเขาปล่อยให้โอเค ประมาณหนึ่งโอ้ตรงนี้ พลาดแล้วครับคุณผู้ชม เราลืมตัดต้นไม้แล้ว ไอ้นั้นมันไม่เกิด หญ้าไม่เกิดครับ ก็เลยไม่มีรายได้ตรงนี้แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราตัดไปก่อน ตรงนี้ชาวนากลางคืนทำนาไม่ได้นะแต่ก็ยังเฝ้านาอยู่นะ โอเค กินหญ้าไปก่อนนะ กลางคืนเนี่ยจริงๆถ้า monster บุกจบแล้วเนี่ยเราก็ เอาคนงานออกไปทำงานได้เลยนะแต่เขาจะกลับมา auto อยู่แล้ว จนกว่า monster จะออกไปนั่นเองนะ มา หลายตัวแล้วเนี่ย6ตัวได้ไหมเมื่อกี้หรือ5นะโอ้ย้อยๆนะ โอเคแล้วเดี๋ยวรั้วเขามาซ่อมให้นะครับตรงนี้ ตรงนี้เสียเงินสัก3 บาทไหม ก็เสียคน1คนไม่เป็นไรเพราะเดี๋ยวเราไปหาคนมาเพิ่ม คิดว่าอย่างน้อยเขาช่วยตัดให้ monster มันตายก่อนถึงบ้านเรา จะไปน่าจะเลยไอ้นี่ไปหน่อยหนึ่งนะ ฝนตกด้วยฮะคุณผู้ชม บรรยากาศ เอาละเจอละ อุ้ยฟ้าผ่า โอเคอ๋อแอบอยู่หลังต้นไม้โอเคอย่างนี้เดี๋ยวรอเขาเกิดอีกคนนึง เราก็จะได้คนไปเติมที่บ้านนะครับ ดนตรีทำดีมากอะ ภารกิจของเราครับไปกันต่อฮะเราต้อง ตัดต้นไม้ตรงนี้ฮะเพื่อที่จะไป ให้ถึงเรือนะแล้วก็จะสร้าง เรือ หนีออกจากที่นี่ฮะ เดี๋ยวทิ้งเงินไว้ก่อน เอาแล้วแกมาลักเงิน ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอเช้าเดี๋ยวค่อยทิ้งเงิน เดี๋ยวเราต้องอัปเกรดไหมกลัวเหมือนกันนะฝั่งนี้โอ้แต่ก็ยิงแม่นอยู่นะ โอ้โหคนเดียวเก็บสี่อะ คอร์สคิวไปแล้วคุณผู้ชมโอเค เราชำนาญละเดี๋ยวตรงนี้เรา homeless แอบอยู่ตรงนี้ใช่ไหมโอเคงั้นเดี๋ยวทิ้งเงินไว้อีก1 บาท สวัสดีครับชาวนา ได้ตังค์อ้าวยังไม่ได้ตังค์ฮะเดี๋ยวปล่อยเขาทำไปก่อน โอเคอันนี้หญ้าเราโตหมดแล้วนะโอ้โหแล้วเจ้า กิฟฟอนนอนอยู่อย่างนี้นะ ไปกันต่อฮะพวกเรา ต้องดันบ้านไปให้ถึงนะ ถึงเรือนี้นะแต่ก็มันก็ยังไม่ค่อยปลอดภัยไหม หรือเราต้องนี่เลย ต้องเลยมายันนี่ฮะ ตรงนี้ไม่รู้มีดินแล้วโอ้โหดินอยู่ตรงเนี้ย คุณผู้ชม ถึงไหมวันนี้ เราจะสร้างเลยนะ เขาเรียกว่า เราจะสร้างดินตรงนี้ ให้มันมาถึงนี่เลย เพราะว่า เราจะได้ ให้ม้าเราไม่เหนื่อยอ่ะเราจะกินหญ้าตรงนี้แล้วเราจะได้เดินไปไกลได้ โอเคตรงนี้ป้อมคิดว่าต้องสร้างไหม น่าจะไม่ต้องนะ ถึงแล้วเดี๋ยวเราไปกันต่อครับ เราต้องเรียกได้ว่าเคลียร์พื้นที่ให้มันปลอดภัยก่อนนะเดี๋ยวก่อนที่เราจะสร้างเรือ เพราะถ้าสร้างเรือเลยเนี่ยเราจะ โดนศัตรูมาโจมตีไม่รู้ตัวส่วนเนี้ย ไปให้ไกลที่สุดฮะช็อตนี้เดี๋ยวถ้าตังโอ้โห ตังล้นผมว่าเดี๋ยวจะเอากดลงไปที่เรือเลยอะ ล้นจริงๆด้วย โอเคตรงนี้เดี๋ยวเรา เอาเงินใส่เรือไว้ดีกว่าเดี๋ยวเราเสียดายเงินเนี่ย โอเค ตรงนี้ สร้าง โอเคประกอบเรือกันอย่างนี้เลย เดี๋ยวเรา ขยายกันต่อ ระหว่างรอเขาประกอบเรือกันไปนะ ก็แบ่งคนงานมาตรงนี้ ค่อยๆขยายพื้นที่นะครับ โอ้แต่ตรงนี้หญ้าขึ้นนะตอนแรกผมคิดว่า ถ้าเรือหญ้ามันจะไม่ขึ้นนะสรุปมันจะมี monster เกิดด้วยฮะ จะโดนฟ้องหรือเปล่าเนี่ยไปทำลายป่าไม้เขาเนี่ย โอเคตรงนี้ได้อีกสักต้นไหม โอเค อีกต้นไหมพอแล้ว <laughs> เดี๋ยวเฮ้ยหรือมันยังพออีกต้นนึงอะ อีกต้นนึงอะ มันยังไม่มืดเท่าไหร่มันยังแบบโพลเพล โอเคงั้นกลับได้แล้วหนุ่ม ตรงนี้ ยังไม่สร้างนะเดี๋ยวเราจะไปสร้างตรงนู้นเลยครับ ใกล้ๆบ้านเราเลยอะตรงนี้เรา เป็นพื้นที่โล่งไปก่อนนะ คุณผู้ชม แค่เสพบรรยากาศนะน้ำไหลผ่านตัวเราไปนะแล้วก็ ฟังเพลงอย่างนี้ครับเพลินเลยอะ ไม่รู้ใครหลับคาจอโดนถล่มบ้านแตกไปหรือเปล่านะ บรรยากาศดีจริงๆอะ โอเค เอา แล้วพวกแกไม่คิดจะ โอเคกำลังจะนึกอยู่ว่าจะกลับเข้าบ้านหรือเปล่า มันอันตราย กลับเข้าบ้านก่อนไหมหนุ่ม เอา แล้ว monster ไม่มาฮะเอามาฮะ เอามา เฮ้ยเฮ้ยมันขโมยไม้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอา มันขโมย <laughs> ไปมันขโมยไม้แล้ว มันขโมยไม้เอาเราเอาจริงๆด้วยแล้วเราเสียตังค่าไม้ฮะช็อตนี้ โหเสียตังค่าไม้แพงกว่าที่เราจะ เสียทีละเหรียญอีกนะลุงเงี้ยเราไปขวางไว้ดีกว่า เนี่ยเหตุผลที่ผม อยากจะมีรั้วบ้านก่อนนะไม่งั้น เราจะโดนขโมยไม้ไปอะ คุณผู้ชม ตรงนี้มันสร้างได้เลยปะอ๋อสร้างได้เลยนี่ หาสร้างไว้ก่อนสร้างไว้ล่วงหน้า เพราะเดี๋ยวกว่าคนงานเราจะมายืนกว่านั่น โอเคครับ โอเคเราถึงตามเป้านะเนี่ย เรามาไกลมากอะ แล้วตรงนี้ก็มีหญ้านิดหน่อยให้ แรคคูนมันเกิดนะโอเค โอเคครับตรงนี้ รอหญ้าโตครับเรียกว่าถ้าหญ้าโตเมื่อไหร่ โอเคครับโอ้มีเสียงตืดๆเมื่อกี้ น่าจะ เสร็จแล้วมั้งเรือเรา เอาละครับ โอ้โห เรือของเราเสร็จแล้วฮะคุณผู้ชม ตอนนี้เอายังนี่หว่า โอ้ ต้องจ่ายตังค์ฮะคุณผู้ชม เสร็จแล้วครับตอนนี้ แล้วเราจะต้องทำยังไง อ๋อ นี่เดี๋ยว เขาจะขนเรือมาที่ท่าเรือก่อนนะ คุณผู้ชม เรียบร้อยฮะ แล้วตอนนี้คือ อันนี้คืออะไร จ่าย เอ้า ไปเลยครับ <laughs> คุณผู้ชม เฮ้ย จริงๆแล้วเหมือนมันจะต้องรีคูดคนมาก่อน อ้าว แล้วกูมาคนเดียวแล้ว ตายแล้ว <laughs> ไปแมปใหม่อะ เอาละครับ คุณผู้ชม part นี้เดี๋ยวไว้เท่านี้ก่อนละกัน เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเกาะหน้าที่เราจะไปเนี่ย เราจะเจออะไรกันบ้างนะ ฝากคุณผู้ชมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ วันนี้ผมเป๋ป่านลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ